สวัสดีครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัดหญ้านะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ เต็มลำแบบนี้นะฮะ พิกัด สองหกศูนย์ นะครับ หรือเป็นเรียกว่ารุ่นเล็กรุ่นเล็กเลยนะฮะ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้นะฮะ ชื่อเต็มมาเลยก็คือโคมัสุนะครับ zenoah นะครับ รุ่นก็จะเป็น bcz สองหกศูนย์ EZ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมขออธิบายวิธีการสตาร์ทนิดนึงนะครับ เอ่อ ไอโช้คนะฮะที่มันเป็นแบบออโต้แบบนี้นะฮะ เวลาสตาร์ทเนี่ยนะครับให้เรานะฮะมันจะมีลูกศรนะครับ ลูกศร คือลูกศรเนี่ยมันจะ ถ้าดูจากทิศทาง run start เนี่ยก็คือหมุนตามนะครับ หมุนตามก็คือหมุนตามนะครับ หมุนตามตำแหน่งนี้คือให้เราลงนี้เลยนะครับ หมุนตามนะครับ เอาลงขึ้นมาตามลูกศรนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ ยักน้ำมันนะฮะยักน้ำมันแล้วก็ ปรับใบโช้คขึ้นมาตามลูกศรนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาขึ้นมาเช็คสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับ ดึงให้จุดระเบิดทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ใช้งานได้เลยฮะ ก็คือสตาร์ทแล้วก็เร่งเครื่อง หรือไม่เราจะปลด โช้คนะครับ โดยการแตะคันเร่งทีหนึ่งนะครับ อ่า ใบโช้คมันก็จะสวิงกลับไปที่เดิมนะครับ จากนั้นก็สตาร์ทจริง นี่แหละเป็นการสตาร์ทของ ตัว เครื่องยนต์นะฮะแบบใบโช้คออโต้นะครับ นะครับ มันก็จะไม่เกะกะ ไม่มีอะไรมาเกะกะนะ ผมว่ามันดู มีเสน่ห์นะครับ เข้าท่าดีฮะ กรองอากาศนะครับ ตัวกรองอากาศจะเป็นแบบ ขันเกลียวแบบนี้นะฮะ เปิดออกมานะครับ ดูนะฮะ น็อตไม่หล่นนะฮะ นี่นะครับ น็อตไม่ร่วงนะฮะ ถ้ากรองอากาศนี่เดิมๆของเขาเลยนะครับ เป็นกรองอากาศ เดิมมาเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ายุ่ยนะครับ มันจะ มันจะก่อนมาแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ชั้นนอกมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นฟองน้ำหยาบๆนะฮะที่มันยุ่ยนะฮะ ชั้นในนี่ยังสมบูรณ์นะครับ หรือจะเอาไปใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้อะไหล่ไปตัวนี้กรองอากาศ เป็นสองหกศูนย์ครับ เป็นกรองเป็นแผ่นกรองอากาศวงกลมนะครับ ใส่ไปให้นะฮะ นี่นะครับ นวมแฮนด์นะฮะ มีเลอะน้ำมันนิดหน่อยฮะ แต่สมบูรณ์ครับ ไม่มีฉีกขาด ดูครับ ดูหูหิ้วนะ ใช้งานมาน้อยนะครับ หูหิ้วนี่ยังไม่ได้ เยินหรือถลอกไปมากเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ ครับ แท้เดิมครับผมกกหางน็อตจะเป็นประแจทอร์กนะครับหรือประแจดาวแบบนี้นะฮะ ทั้งหมดเลยนะครับประกับด้วยนะฮะ ประกับตัวนี้นะครับมีบูทนะฮะ มีบูทซับแรงนะครับอยู่ด้านในนะฮะค่อนข้างแข็งแรงนะครับตามสไตล์ซีน็อกเลยนะฮะ นี่ครับประกับ ตัวล่างนี่จับสี่ตัวเลยครับ นี่ ข้างบนก็สี่ตัวเหมือนกันครับ ทรงคล้ายๆกับฮุสวาน่าฮะแข็งแรงแน่นอนครับตัวนี้ จับแผ่นสิบเก้านะครับ ครับผม นี่หางเดิมครับสติกเกอร์เดิม สวยๆเต็มๆนะฮะ สติกเกอร์สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับบางหญ้าเดิมนะฮะ หัวเกียร์นี่ไม่แน่ใจนะครับ เดิมหรือเปล่าแต่ดีครับตัวนี้มีปลั๊กเติม จระบีมาให้ด้วยนะครับเป็นทองเหลืองนะฮะ ครับใบตัดชุดใบตัดนี่ผมไม่ได้แถมไปให้นะครับตัวนี้ผมเอามาทดลองทำคลิปนะครับผม ครับ ชุดคันเร่งนะฮะ ที่ผมให้ไปนะครับจะเป็น ตัวนี้ครับผมงานของ Multifunction Martin นะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ไปครับจะเป็น Hand Version สองนะครับ ไซส์ L นะฮะจะเปลี่ยนไปให้นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นงานเก็บของผมนะฮะไม่ได้ให้ไปนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ใหม่ แฮนด์ใหม่นะครับแล้วก็ชุดคันเร่งก็ตัวนี้เลยครับ นี่ครับปอกอะไรนี่ก็นี่ฮะ ใหม่เลยครับเปลี่ยนไปให้ฮะ ครับ เป็นไงบ้างครับรอบปลายรอบ รอบปลายกับรอบกลางผมว่าโหดนะครับโหด และยิ่งกว่านั้นนะครับ ในตัว ระบบส่งกำลังนะครับกกหางนะฮะชุดนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เรียกตามความเข้าใจของผมนะฮะ มันมีระบบ recoil นะครับ recoil spring นะฮะ ป้องกันนะครับการกระแทกที่รุนแรงนะครับทางด้านหัวเกียร์นะฮะชุดใบตัดนะครับเมื่อเจอแรงปะทะรุนแรงเนี่ยปึ้งเนี่ย มันจะมีสปริงตัวหนึ่งนะครับที่ทำการนะครับซับแรงย่นหดเข้ามาครับ เมื่อมีการกระแทกเนี่ยทุกครั้งที่กระแทกปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมีสปริงครับบิดเกลียวเข้ามาครับ แบบนี้นะครับ ตึ้งตึ้งตึ้งเหมือนโชคครับ ทำงานแบบนี้ฮะ เครื่องหมุนนะครับเครื่องหมุนนะหมุนเข้าไปเนี่ย พอเวลามันหมุนแล้วมันก็ขับเพลาไปนะฮะหมุนไปเงี้ยพอมันชนชนกับแรงปะทะนะครับ เจอใบตัดไปตัดตอซัดหินหรืออะไรแล้วแต่นะครับพอมันชนครับพอมันตึ้งขึ้นมาเนี่ยมันจะ มันจะมีการแบบ soft ครับ soft คือลดแรงสะท้อนนะครับแรงสะท้อน recoil แบบนี้ฮะถอยหลังนะครับไม่ให้มันไปเข้ากับระบบส่งกำลัง หรือว่า ลึกขึ้นไปก็จะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงนะฮะ มันจะมีการบล็อกไว้นะฮะในตำแหน่งของ โซนนี้นะครับมันบล็อกไว้นะฮะ อันนี้เข้าใจแบบที่ผมพูดนี่คือผมมองมันนะฮะแล้วก็คิดไปตามแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ฝังครับอยู่ในนี้ฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าใช้ใบมีดหรือใบวงเดือนเนี่ยผมว่าแจ๋วเลยฮะ ตัดเพลินครับ ตัดเพลินแต่ถ้าตัดเอ็นเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบหน่วงหน่วงนิดๆนะครับหน่วงนิดๆแต่ถ้ารอบกลางกับรอบปลายนี่สนุกมากครับ เร้าใจมากครับเสียงเพราะครับเสียงนุ่มเพราะสตาร์ทหนักแน่นครับไม่ได้แข็งมากนะครับเป็นสตาร์ทดึงหนักแน่น ดูสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จริงๆผมว่ามันเหมือนมีติดรันเบานะ นะผมว่ามีรันเบาอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะ ยังไม่มีน้ำมัน ละอองฟรีน้ำมันเข้าไปพ่นนะครับก็เลยจะสตาร์ทหนักๆหน่อยนะแต่ตอนนี้มันมีการหมุนเวียนแล้วนะครับเครื่องอุ่นแล้ว warm แล้วนะฮะ เออผมว่าง่ายขึ้นนะผมว่ามีมีเป็นสตาร์ทเบานะครับสตาร์ทเบานะ เฮ้ยเบานะเบา ก็ลองดูครับผม ลองพิจารณาดูตามคลิปนี้เลยนะฮะครับฝากไว้นะครับตัวนี้นะฮะราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับ สามพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะฮะ รวมส่ง ไม่ขอเก็บปลายทางนะครับเพราะว่า ทาง เจ เอ็น ที เนี่ย ผมเป็น วี ไอ พี อยู่นะครับแต่ว่าความยาวมันเกินนะครับเกิน ผมจะใช้ขนส่งของ Thai Parcel นะครับ หรือ ที พี นะฮะในการส่งของชิ้นยาวนะครับ เช่นหางหรือหัวเกียร์เอ้ยหางหรือว่าเครื่องพร้อมหางแบบนี้นะครับไปนะฮะ ใช้เวลานานหน่อยครับ แต่ผมส่งไป สี่ห้า ลำนะครับ ไม่มีปัญหาเลยฮะไม่เหยียบของนะครับ สมบูรณ์นะฮะ โอเคนะครับผมฝากไว้นะฮะช่างกุ๊กนะครับจากเพจ Handkook นิ่งถนัดตัดสบายครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ